สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ามาจะพี่รายการแรกนะ รายการแรกพี่จ๋าหนูจะประเดิมเนี่ยเป็นไอ้นี่จะพี่อ่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเป็นพระเป็นพระปิดตาพี่นะเนี่ยค่ะ เป็นพระปิดตาพร้อมตะกรุดนะพี่นะด้านในก็จะมีเศษผ้าจีวรแล้วจะมีหมากอันนี้ฝอยๆนี่หนูไม่ทราบพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้หนูเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ ตามภาพไปนะพี่นะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆพี่ค่ะสวยงามมากพี่นะคะ สภาพเก่าใช้งานอยู่จ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะพี่นะรายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นปิดตาพี่นะพร้อมตะกรุดนะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นอาสร้อยนะพี่นะไม่ทราบเนื้อพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ มีห่วงให้หนึ่งห่วงนะสามารถแขวนพระได้พี่นะคะ ไม่ทราบว่าเนื้ออะไรพี่นะเหมามาได้สภาพนี้แต่เอาไปใส่พระสวยมากดูขึ้นในราศีจับพี่นะคะ เส้นนี้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ สวยงามมากพี่ไม่ใช่งานนะพี่นะไม่ใช่งานนะ อันนี้แม่ค้าก็ไม่ทราบนะแต่แม่ค้าออกตัวก่อนว่าไม่ใช่งานเพราะว่าส่วนตัวเองแม่ค้าดูไม่เป็นพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทพี่สำหรับรายการนี้จ้า ส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะพี่นะตะกรุดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะพี่นะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นจ้ะนะคะ หกร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะ จะมาเป็นเกลียวๆอย่างนี้นะคะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะมี อาจจะมีลงรักหน่อยๆพี่ตามภาพพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่แต่เก่ามากนะหัวท้ายจะเป็นเกลียวอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ทั้งหัวทั้งท้ายจะเป็นเกลียวพี่นะนะคะหกร้อยบาทไอ้เจ็ดร้อยบาทจะพี่ขอไปจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่มีรอยจานเช่นกันพี่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะจะมีรอยจานนะพี่นะจะมีรอยจานพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้ไม่ทราบพี่นะเป็นเหมือนประหลัดขิกไม่ทราบเนื้อพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหมือนประหลัดขิกมีรูนะสามารถใส่เชือกไปได้พี่นะห้อยได้นะ ห้าร้อยบาทพี่อันนี้มีดสาริกาพี่อันนี้ไม่ใช่งานะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ ไม่ใช่งาพี่นะไม่ใช่งาพี่นะคะ เปิดมาสภาพในความยาวประมาณสองนิ้วครึ่งได้มั้งพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ นะคะพี่ สวยงามมากพี่นะคะเป็นมีดสาริกาหลวงพ่อเดิมนะไม่ใช่งาพี่นะ ไม่ใช่งาพี่ไม่ใช่งาแจ้งให้ทราบก่อนนะรายการนี้แปดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทพี่ พี่จ๋าพระนอนพี่พระนอนพระนอนห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นพระนอนนะพี่นะนะคะ ด้านหลังก็จะมีตาปั๊มพี่นะคะ สวยงามพี่มากเลยพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ เป็นปิดตานะ อ่าไม่ใช่ปิดตาพี่เหมือนเด็กทารกกับพี่นะคะ ด้านหลังก็เนี่ยค่ะเป็นเนื้อไม่กระสิทธิ์พี่นะคะ ห้าร้อยบาทพอจะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่นะแต่รู้เป็นเด็กทารกพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ปูสุกพี่ปูสุกปูสุกก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปูสุกนะจ๊ะพี่นะตามภาพเลยนะพี่นะนะคะสวยงามมากพี่นะคะ ห้าร้อยบาทพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทจ้าเต่าจ้ะพี่จ๋าเต่าเต่าเต่า เต่านี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะใต้ท้องมียันนะพี่นะ ไม่ทราบหลวงพ่อที่ไหนปลุกเสกพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้แพะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออ่ำหรือเปล่านะพี่นะไม่มั่นใจนะ ใต้ฐานมีรอยจานพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ แพะนี่ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่จ๋านะคะ ส่วนรายการนี้คุณแผนปู่ทิมพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ มีตะกรุดนะด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองหลังนะคะ หลังยันพี่นะคะปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่พี่นะคะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนรายการนี้พี่จ๋าก็เป็นสังกระจายนะ สังกระจายปู่ทิมพี่เป็นเนื้อเทียนชัยพี่ สังกระจายปู่ทิมเป็นเนื้อเทียนชัยพี่จับมันละมุนละมุนมือมากพี่นิ่มมากสัมผัสได้ถึงความนิ่มนะมันนวลมันเบากว่าจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ใต้ฐานจะมีขุนแผนอยู่หนึ่งองค์พี่ นะคะ ใต้ฐานจะมีขุนแผนหนึ่งองค์องค์นี้ขอไปที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทพี่นะคะ หายากนะพี่นะเนื้อเทียนชัยเดี๋ยวนี้ นานๆจะเจอนะพี่นะนานๆจะเจอนะพี่นะนะคะ เป็นสังกระจายหลวงปู่ทิมพี่นะใต้ฐานจะมีหลวงปู่ทิมมีหนึ่งองค์พี่นะคะ เบาพี่เบามากเบาสัมผัสมือได้ว่า ละมุนมือมากแบบแบบมันมันสัมผัสได้พี่เนาะเนื้อเทียนชัยพี่นะคะ มันจะมวลมวลนวลนวลมือค่ะพี่นะคะ พี่จ๋าหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะสังกระจายหลวงปู่ทิมจ้ะ ส่วนรายการนี้หลวงพ่อทวดพี่องค์นี้แปดร้อยบาทนะพี่นะเป็นเนื้อว่านพี่นะคะ ท้ายฐานจะเป็นอย่างนี้ก็หลวงพ่อทวดนะเนื้อว่านตามสภาพนะเนื้อก็ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ขานะคะสวยงามมากพี่จ๋านะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่นะรายการนี้แปดร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพี่นะพร้อมโอนทางร้านจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้าหลวงพ่อทวดเนื้อว่านจ้าโอเคนะจ้า ส่วนรายการองค์เล็กๆกันต่อจ้ะพี่นะคะเอาองค์ใหญ่ก่อน อ่าเป็นพระง่างตาแดงพี่นะตัวเมียพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ พระง่างตัวเมียตาแดงๆด้านหลังมียันอย่างนี้นะพี่นะนะคะ ตามสภาพเลยนะพี่นะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนรายการนี้เป็นพระล่วงลางปืนพี่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้เนื้อก็ไม่มั่นใจเช่นกันนะไม่ว่าไม่รู้เป็นสนิมแดงหรือว่าอะไรพี่ดูกันเอาเองนะจ๊ะนะคะ ขายตามสภาพที่ได้มานะจ๊ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะ ขุนแผนปูทิมพี่ด้านหลังก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะห้าร้อยบาทพี่นะคะ ตามภาพไปนะพี่นะเก่าๆสวยๆพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ชินราชพี่ชินราชห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนบริการจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะชินราชจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนพี่นะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆนะคะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้าองค์ไหนแม่ค้าไปไวคุณลูกค้าตามไม่ทันคุณลูกค้าสามารถโทรหาได้เลยนะ เบอร์โทรแม่ค้าจะทิ้งไว้ใต้คลิปหลังยันพี่นะคะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้าปิดตาปู่นาคนะอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณเก่าพี่นะคะ รูปหล่อโบราณเก่านี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะไม่ทราบหลวงพ่อจริงๆจ้ะพี่แต่เก่ามากนะ รูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์พี่นะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้าห้าร้อยบาทจ้า พระกิ่งเจ็ดรอบวัดบวรพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะต่อโค้ดเลขเจ็ดด้านหลังนะนะคะ ห้าร้อยบาทจ้าปิดตาพี่ปูไข่วัดเชิงเลนนะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าพูดผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะคุณลูกค้าจ้าห้าร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้ปิดตาเชือกถักเก่าห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นพระปิดตาเชือกถักเก่านะแม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นพระปิดตาที่ไหนนะคะไหนใครสร้างนะห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกมั้งไม่ใช่ไม่ใช่หลวงพ่อทวดขออภัยจะพี่วัดช้างให้หลังหนังสือนะ นะคะ เป็นพ่อทวดวัดช้างให้หลังหนังสือพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ ชินาอาไม่ใช่ไอ้นางพญาพี่นางพญา ไม่ทราบพิมพ์พี่ไม่แน่ใจว่าอกนูนหรือว่าอะไรพี่นะนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ พี่จ๋าปิดตาหลังแบบฝั่งตะกรุดนะห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ สวยงามมากพี่ตะกรุดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้าเหรียญหลวงพ่ออีห่วงเชื่อมพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ พ่ออีเก่าๆห่วงเชื่อมเก่าๆนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่จ๋าหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ วันละหารไร่นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยพี่มีรอยจานข้างๆนะรายการนี้หนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่นะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้า ส่วนรายการนี้ปุสุกเหมือนกันพี่ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ปุสุกหรือเปล่าจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ได้มาพร้อมกรอบเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ หกร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปากน้ำพี่ปากน้ำปากน้ำ ปากน้ำนี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่พี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ หลังยันนะพี่นะหลังยันพี่นะคะเก่ามากพี่ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะ สมเด็จ อี พี นี้มีสององค์นี้คือองค์ที่หนึ่งพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะจ๊ะพี่จ๋านะคะองค์ที่หนึ่งนะสมเด็จพี่นะคะ มวลสารน่าศึกษามากพี่เก่ามากสวยงามมากพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์ที่สองก็ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ปิดหนึ่งสองแจ้งได้ภาพไม่ชัดแอดไลน์ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ องค์ที่สองก็ห้าร้อยบาทพี่สวยงามมากพี่จ๋านะคะ อาเจ้าสัวปู่บุญพี่จับขอบห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยจ้ะ สวยงามมากพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้า พ่อขันวัดนกกระจาบพี่นะคะ <coughs> ขอไปนะคะ เป็นเหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ พี่จ๋าองค์สุดท้ายท้ายสุดของ อี พี นี้นะสวยงามมากพี่พี่ดูความเก่าขององค์พระ พระกิ่งบาเกงพี่ใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่ใช่ยังไงต้องกราบขออภัยพี่สวยงามมากพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่เป็นพระกิ่งนะสวยงามมากพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ โอเคนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะถ้าเกิดสนใจองค์ไหนรายการไหนแล้วภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวคุณลูกค้าสามารถตามมาแม่ค้าไม่ทันนะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์นะเบอร์โทรนะคะพี่จ๋าหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะอ่า รบกวนคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะพี่แค่กดถูกใจไว้ก็พอนะคะพี่ อี พี นี้หนูก็มีค่ะพี่สวัสดีจ้าแต่ถ้าเป็นไปได้ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะพี่สวัสดีจ้า